ไม่เริ่มไม่รู้ไม่รู้ไม่ดีไม่ดีกันเลย คือเราได้ปืนใหม่มาเราก็ต้องอวดหน่อย วันนี้เราจะไปเปิดอะไรดีแมปนี้ไม่ให้เราเปิดบ้าง เหลือแต่อันนี้แล้วล่ะ ขอยันหัวโป้ง โอ้ยโอ้ยเซ เซบ้านนม ลวงลวงต้องหากุญแจมาเปิดด้วย เชื่อเลย อุ้ย โอเค อ่าฮะอ่าฮะ โอเค โอ้ยว้าวว้าวว้าว อุ้ยตกแรงจังเว้ย เอาไปกิน ไม่ทำไมเลือดเต็มอ่ะ <coughs> มาไงอะลุงเอ้ยกำลังยืนนิ่งอยู่ มาติมาเดี๋ยวนี้มาเมเริ่มรอละ ฟังข้าวของแรงไปนะวัยรุ่น ล่วง เจ๊กินแบบนี้นะครับเจ๊กินแบบนี้นะครับ อุ้ย แม่งมีแต่ตัวใหญ่ๆชิบหายออกมาก่อน ไปที่แค่เป็นยาก เอาแล้วทะเลาะกันเองแล้วเอาแล้ว มาสิเอา ดูดิว่าใครจะชนะมาดิ กูจะได้รู้สักทีว่าใครจะชนะ มาสิมา มาสิมา มาสักทีจะได้รู้ ว่าพวกมึงทุกตัวแหละใครมันจะชนะกูวะ <coughs> มาสิมา จะได้รู้ ซึ้งถึงปืนใหม่ ต่อไปไปไหน ไปข้างหลังละกัน เป็นสิจ๊ะ ก็เป็นแบบที่แกเห็นอยู่นี่ไง เฮ้ยนี่มันดารานักร้องเปล่าวะ วิ่งเข้ามาสิพวกแกก็วิ่งกันเข้ามา จะจับฉันมันง่ายเกินไป ข้างบนนี้ปะ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ ใจเย็นกันสิเดี๋ยวกูหาของอยู่ หาของอยู่นะหาของอยู่เนาะ เฮ้ย เจ๊จะกินอีกแล้ว เจ๊จะกินไม่ได้นะจ๊ะ ตรงนี้ปะ ไฟช็อตปะเนี่ย ไปลงไป ตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยตัวไฟฟ้าทำอะไรมันไม่ได้ก็รู้ๆกันอยู่ อุ้ย กดพลาด ไม่ต้องร้องอยู่นี่ อุ้ยเอามาไงอะ เรื่องนี้กูหาของอยู่ไม่เห็นหรอ นี่ไงกูเจอแล้วของขวัญ ไปจบละบ้านหลังนี้จบ ต่อไปก็ ท้ายกระบะนี่เหรอ โอเค อุ้ย วิ่งมางี้พี่ตกใจหมดเลยน้อง อึ่ง ตุย ใกล้ๆไม่ตาย ไปซะ ตูม คืออะไรเอ่ยมีแผนที่มาคอยด้วย ไปเราไปดูกันดีกว่าทุกคน let's go อะไรมีอะไรอ่ะ ไม่ไปแล้ว
I was on the roof.
ตรงนี้มีอะไรขายป่ะวัยรุ่น โอเคหรือกล้องตรงนู้นไป ก่อนไปก็โอเคมา ก่อนไปพี่สนองให้พวกน้องเอง โอเคเนาะ พอใจพวกหนูเนาะไปละพี่ไปละ มีชูไซ มีเจ มีชูไซมีโซ วิ่งทำไมวะวิ่งไอ้เอ้ย วิ่งทำไมมันเหนื่อยถามจริงไปนอนไอ้น้อง ไปแล้วพี่ไม่อยากเล่นด้วยหรอกวันเนี้ย เฮ้ยเกะกะกูใช่ไหมโอ้เฮ้ย แม่งวัยรุ่นรีเฟกว่ะเฮ้ยวัยรุ่นรีเฟก แม่งวัยรุ่นรีเฟกจัด ใครตามตัวกูปะ แม่งมีแล้วตัวหนึ่ง โอเคจะได้เลิกวิ่ง
Now's my chance to prove.
ไปวันนี้พี่รีบพี่มีธุระ พี่บอกแล้วไงว่าพี่มีธุระวันนี้พี่ไม่เล่นด้วย พี่บอกแล้วไงว่าวันนี้พี่มีธุระพี่ไม่อยากเล่นด้วยน้อง ได้ พี่บอกนะว่าพี่ไม่อยากเล่นด้วยหลบไป หลบไปหลบไป พี่บอกแล้ววันนี้พี่ไม่อยากเล่นด้วยน้อง เดี๋ยวพี่จะมาเอาของข้างใน มีตัวไหมเนี่ย มา วัยรุ่นรีเฟกวัยรุ่นรีเฟก ไหนเลย ในนี้เหรอ ก่อนไปนะขอลุยก่อน ก่อนไปนะขอเช็คของก่อน ไปลุย โอเคโอเค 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 สวัสดีค่ะผู้สกัดดาวรุ่ง โอเค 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 โอเคไปออกมา อยู่ไหนกันวะ โอเค ยิงพี่ยักษ์ว่ะไปยิงพี่ยักษ์ว่ะ โอเคสวยโอเคสวย ไม่สวยด้วยแล้วกูอ่ะ โอเคพี่ยักษ์ตาย ตรงนี้เล่นไงอ่ะ ใจเย็นนะ ออกไป โอเค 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 ตายเถอะ เธอตายละ ใจเย็นนะ อ๋อร่วง ร่วง ฟึบ ร่วงจบทีเดียว หุย2 ฟ้า29ว่ะ เข้ากันมาดิ ไปรวมกันไปก่อน จะมาจับพี่งั้นเหรอ ยากหน่อยน้อง แปลกๆ โอ้โห พี่ชิวอยู่ไอ้น้องใจเย็น โดนอย่างเงี้ยโดน อย่างเงี้ยโดน อย่างเงี้ยโดน ล่วง จบ
You were a good warm-up, friend.
ปุ้ง ล่วง มา แล้วไงต่อ กูต้องหาใช่ไหม อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย มาดิ มาดิ ตาย ตาย ตาย
You were tough, but I want to break some record holders.
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เอ้าไม่โดนพี่ยักษ์ได้ไงวะ โอ้ ย
Bad news, Virus.
พี่ยักษ์ตบกูทีกูมึนเลย
Your army's about to lose a champion.
อยากโดนกันนะใช่ปะ อยากโดนกันนะใช่ไหมพวกมึงอะ มาสิมา มาสิมา จับกูโดนได้ยังไง ใช้ ไอ้ที่ไม่หยุดอะ ร่วง
If you were the gold friend, I guess I've just gone platinum.
สวยงามเป็นฉากที่สวยงาม เป็นฉากที่สวยงามครับผม ฉากที่สวยงามครับผม
Only the best parts for the Giant Slayer.
ยังไม่จบยังไม่จบ หึ หึ อะไรอะ ชิบหายแล้วให้กูไปเงียบไม่ได้เหรอวะ ไปชื่อ ขอไปแบบเงียบเถอะพี่ชาย หึ ไปแบบเงียบๆไม่ได้ใช่ปะ เล่นมาเยอะแล้วกูอะ ไปแล้วกูไปละ แป๊บนึงเดี๋ยวไป เก็บของกัน
Oh, man.
I wouldn't go check yourself,
อือฮึ
but the zombies in those places were loaded with that gunk.
อือฮึ
Yeah, I knew it all along. You gotta stay natural.
อืม อืม
No GM food for me. I stay mostly vegan.
yeah
<laughs> Mostly vegan, hey?
Yeah, everyone has their limits. Well, workbench is there if you need it. Just
อืม
make sure you don't leave a mess.
อือฮึ
Kai will flip if someone leaves zombie lungs lying around again.
อืม
As most reasonable people would. Yeah, don't be that guy.
เชียร์โย โอเคพี่ชาย อะไรอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกคน ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันครับ